เราจะไปเล่น Minecraft กัน ไปกันเลย let's go.
โอเค
เริ่มแรกก็เข้าอันไหนดีเนาะ
อันที่สอง
อันที่สองนะคะทุกคน ไปกันเลย นี่จะเป็นบ้านของหนูนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมบ้านกันก่อนนะ เริ่มหลังจากที่หนึ่งเลยนะคะ
เฮ้ย
โคตรใหญ่เลย
อลังการเกินเวอร์
เปิดประตูนะคะ
บันไดนี่ใครสร้างเองวะ
เดินยังไงจ้า
บันไดผมสร้างเอง
น้องน้องสร้างเองนะคะแต่วันนี้นะคะเราจะ ไปในไออื่นกันนะคะ เริ่มจากในบ้านก่อน อันแรกเลยนะคะทุกคนปิดประตู อันนี้ก็จะเป็นนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลังสมุดที่วางหนังสือสมุดอะไรแบบนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นที่นั่งที่นอนอะไรเอ่ยนะคะ แล้วก็นี่หนูจะสร้างเองนะคะ มันมีสีฟ้ากับสีชมพูนะคะ เพราะส่วนมากหนูชอบสีชมพูนะคะ ทุกคน หนูจะมาสร้างเพิ่มกันนะคะ โอเคค่ะ สวย อันนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนค่ะ ไปดีกว่า ไปอันดูอันที่สองกัน อันนี้ก็จะเป็นทางลงง่ายๆเนาะ
ไปดูอันที่สองกัน